วันนี้จะเป็นการแบบคุยกันเรื่องเทคนิคในการ เปลี่ยนวิถีสู่สุขภาพดีสไตล์โค้ชวิทย์เนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นน่ะ ผมแนะนำโค้ชวิทย์นิดนึงแล้วก็อาจจะให้โค้ชวิทย์แนะนำตัวก็คือปัจจุบันน่ะ ว่าที่ร้อยตรีมณฑลหรือว่าที่เรียกกันว่าโค้ชวิทย์เนี่ย เป็นโค้ชดูแลด้านสุขภาพของกรมอนามัยนะครับก็รบกวนโค้ชวิทย์เล่าประวัตินิดนึงว่า ทำยังไงถึงจะมาเป็นโค้ชด้านสุขภาพของกรมอนามัยได้ครับ
ครับ ก็ขอสวัสดีชาวเพจไทยสุข แล้วก็ทุกคนที่รับชมผ่านช่องทางต่างๆนะครับ โค้ชวิทย์นะครับ ก็ จริงๆเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ก่อนจะมาโค้ชวิทย์เนี่ยคนชอบออกกำลังกายมาก แล้วก็ เป็น นักกีฬาโรงเรียน นักกีฬาจังหวัดเล่นกีฬาระดับ สโมสรมานะครับ แล้วก็ ความที่เราเป็นคนชอบออกกำลังกายเนี่ยนะครับ ดอกเตอร์เดโช ผมก็ ไปไปเรียนศึกษาปอตรีด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ทั้งปอตรีปอโทนะครับ ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเกี่ยวกับการโคชชิ่งนะครับ การส่งเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็เราก็ได้มาทำงานอยู่กรมอนามัยนะครับ ในเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะครับ มา สิบ สิบห้าปีแล้วนะครับ แล้วก็เลย
อืม
อยู่ในวงการนี้มา ทำให้เราต้อง ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไม่ใช่ไปบอกคนอื่น แต่เราทำไม่ได้นะครับ ต้องดูแลสุขภาพก็เลย
อ่า
ก็เลยได้ ทั้งการเรียนได้การสั่งสมประสบการณ์นะครับ แล้วก็ต้องทำตัวเองให้เป็นต้นแบบคนเขาก็จะ เห็นเรา ทำได้ เขาก็อยากจะทำตาม อยากจะฝึกตามเราครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้จากคนอื่นไปด้วย เรียนรู้จากลูกทีมของเราเนี่ย โคชชิ่ง โคชชี่ของเราเนี่ยแหละนะครับ ทำให้เรา ได้ความรู้แล้ว เราก็ได้ประสบการณ์หลายๆที่ ก็เลย เหมือนเราเป็นโค้ชเราได้เจอต้นแบบ ได้เจอลูกทีม เราก็ได้แรงบันดาลใจจากเขาทุกวันน่ะ ไม่ใช่เราให้เขาด้วย เขาให้เราด้วย
อืม
ก็ทำให้เราไทม์ไลน์ชีวิตเรามัน
ครับ
มันอยู่กับเรื่องพวกนี้มาตลอดครับ
อืมอ่าแล้วแล้วอย่างอย่างอย่างแต่ก่อนที่โค้ชวิทย์บอกว่าอ่าเป็นนักกีฬาด้วยตั้งแต่
ก็จะอยู่ประมาณนี้
สมัยเรียนเลยนะครับเล่นกีฬาเล่นกีฬาอะไรบ้างแล้วรบกวนแชร์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าอ่าจากเราเป็นนักกีฬามาก่อนเนาะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการออกกำลังกายมัน
ครับ
เป็นสิ่งที่ต้องทำไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยครับมุมมองของการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ครับ ก็ผมเล่นมาตั้งแต่ประถมนะ เป็นนักฟุตบอลนะ ตอนแรกๆก็ไม่ชอบหรอก <laughs> ไม่ชอบเล่น
อืม
ไปดูพี่ๆเขาเล่น
อ่า
ตอนนั้นอยู่ปสามเอง ไปดูพวกพี่ๆเขาเล่น
ครับ
แล้วก็ มันมันรู้สึกมันว่างอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรก็ลงไปเล่นด้วยเอ้ยรู้สึก เหมือนเราได้รวมกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มสุขภาพเนี่ยนะกลุ่มคุมรักสุขภาพ
อืม
ทำให้สิ่งแวดล้อมเราแบบ ชวนเรา เข้าไปอ่ะไปอยู่ใน ในเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพอะเนาะ เหมือนกลุ่มนี้พาเราไป
อืม
ไป เล่นกีฬาทุกวัน จนกลายเป็นเสพติดเสพติดไปเลยนะ อันนี้ก็เริ่มแบบ
อืม
มาจริงจังเลยจริงจังฝึกซ้อมจน เป็นเป็นทีมทีมโรงเรียนประถมทีมโรงเรียนมัธยมอ่า
อ
แล้วเราก็ได้ได้แบบ
ืม
ได้ประโยชน์จากมันนะคือสุขภาพดีด้วยแล้วก็ อีกอย่างเราก็ เราได้รายได้อะตอนนี้เรามาเล่นทีมจังหวัดเราได้รายได้ด้วย
อืมอ่าอ่า
ก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลย
อ่าอ่า
<laughs> ยิ่งชอบไปได้รายได้
อืมอืมครับ
พอจบม หก จบม หกเราก็ ด้วยความเป็นนักกีฬาเราก็ สมองเราก็ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือนะ เราไปทางกีฬาเราก็ต้อง เอาเอาดีทางนี้แหละ เราอาจจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือเหมือนเพื่อนๆนะเอาดีทางนี้เราก็เลยหาโควต้าโควต้านักกีฬาเข้ามหาลัย
อ่า ครับ
ไม่ไม่ไม่ไปท่องหนังสือเหมือนชาวบ้านแล้ว เราก็มาเอาโควต้ากีฬาเข้ามหาลัยเป็นโควต้านักฟุตบอลแล้วก็เลยไปเรียน
อ่า ครับ
สาขาวิชาการกีฬาเนี่ยครับ ก็
อืมก็ตรงเลยก็คือได้ใช้ด้วยกับตัวเองด้วยเลย
ก็ ใช่ก็เลยได้ใช้ก็เลย
ครับ
มาอยู่เส้นทางนี้จนจบมาเป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์ก่อนเทรนเนอร์ในฟิตเนสเอกชนก่อนที่จะมาเข้า
ครับ
วงการของ อ่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นจริงๆครับ
แต่ตอนตอนที่ผม ตอนที่ผมจบ
อ่าครับ
ใหม่ๆตอนที่ผมเรียนป.ตรีวิชากีฬาผมก็ ก็ ชอบเล่นกีฬาแต่ว่าเรื่องเรื่องการกินเนี่ย การกินยังไม่รู้นะ คือยัง เรียกว่าตัวเองยังแบบสำมะเลเทเมาอยู่นะ <laughs> ช่วงช่วงเป็นนักกีฬาช่วงมหาลัยเนี่ยเพื่อนก็
อ่า
ชวนไปปาร์ตี้ไปดื่มไปอะไร ตอนนั้นดื่มดื่มอยู่แต่ก็เริ่มมาเปลี่ยนตัวเองช่วงอายุสามสิบ ทำงานมาสักพักแล้วแล้วก็ อ่า
อืม
สามสิบก็เริ่มเริ่มมาเรียนรู้เรื่อง เรื่องอาหารจากอาจารย์หลายๆท่านนะเอามันไม่ได้มีแค่เรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวนี่ ถ้าอยากให้สุขภาพดีมันต้องเรื่องอื่นด้วยต้องเรื่องอาหารด้วยเราก็เลยเริ่มแบบ ลดการดื่มลดสังคมลงอ่าเหมือนเราอยากได้อะไรสักอย่างนึงอยากได้สุขภาพดีเราก็ต้องลดเวลาสังคมไปเพื่อมา
อืม
ดูแลสุขภาพดูแลอาหารดูแลไลฟ์สไตล์ของเราให้แบบ มีสุขภาพดี ครับก็ค่อยค่อยเริ่มปรับตัวเองช่วงอายุสามสิบ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นคือแบบไตรกลีเซอไรด์ผมนี่สี่ร้อยเลยนะ <laughs> ตอนมหาลัยเยอะเลย
อืม อื ม ครับ
ตอนนี้ปกติแล้วตอนนี้ปกติแล้ว
อ๋อ ใช่ เออครับอ่ะแต่อย่างอย่างที่โค้ชวินเล่าเนี่ยก็แปลว่าคือคือผมก็เห็นว่าจริงๆอ่ะ มันสำคัญตั้งแต่ช่วงเด็กเลยเนาะเพราะว่า ช่วงเด็กๆเนี่ยโค้ชวิทย์ได้มีโอกาสไป ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ได้ให้ไปออกไปเล่นไปเจออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายถูกไหมครับได้เจอเพื่อน
ใช่ใช่
เจอสังคมการออกกำลังกายด้วยคือผมมองว่า
ใช่ ใช่
มันก็สำคัญมากเลยนะแล้วยิ่งสมัยนี้คือ ยิ่งช่วงโควิดด้วยเนาะก็น่าสงสารแบบเด็กๆก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอกัน มากเท่าเดิมและมีเกมมีอะไรหลายๆอย่างอีกเนาะคือที่ผมมองว่ามันสำคัญมากเลยที่ต้องให้เขาได้
ใช่ ครับ ใช่
ลองออกกำลังกายหลายๆอย่างหรือออกกำลังกายกับสังคมไปเล่นกับเพื่อน อ่าอาจจะอย่างกีฬาอย่างบอลอย่างเงี้ยดีเลยเนาะมันเป็นทีมหลายคนสังคมมันต้องใหญ่ระดับหนึ่ง ใช่ไหมครับคือผมว่ามันมันก็
ใช่
สร้างหลายๆอย่างแล้วก็ปลูกฝังให้ ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กด้วยเนาะมันก็เลย
อืม
น่าจะสำคัญทำให้มา แนวทางนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ก็มันก็เป็นประโยชน์ด้านสังคมแล้วก็เรื่องอื่นด้วยนะครับเรื่องคุณภาพชีวิตนะไม่ได้เรื่องแค่สุขภาพอย่างเดียว
อืม ครับ อืมครับอันนี้ก็อาจจะต้องอ่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้พยายามให้ น้องๆได้ออกไปออกกำลังกายกันออกไปเที่ยวเล่นกันตั้งแต่เด็กไป เล่นกีฬาเล่นบาสเตะบอลอะไรอย่างนี้กับเพื่อนเนาะเผื่อเขาจะชอบอันไหน นะครับ
ครับ